ถ้าปีหน้าพี่สิมาเก็บกับเขาดอกที่ขึ้นไปเพิ่นเขาจังได๋ เพิ่นเขาน่ะ
หลายเนาะ
อืมหลายหมองให้ไปเก็บนะ
เอาเขามาแต่พุ่นมนุษย์
มองหันก็แม่นแม่นเบิดเลยทั่วป่าเลย
ปาดหมูเฮายางน่ะหมูเขายางจนลืมซะ
เอาตรงนี้ เอาที่สะดวกที่ดีเขาต้องไปทางนี้
เออ
ไปทางนี้
เออเออ
ไปทางนี้บ่ได้มันสิตรง
เออเออดีตัวเล่า
บ่ได้นักเฮ็ดดอกสินักแต่นั้นส่วนเกิด
เออ
เออ
ค่อยๆไปเอา
ต้องขอบคุณนะคะ คุณหมอ เอ็น เอส เอช ด้วยนะคะ โอ้ย พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเห็ดหูหนูค่ะ เบิ่งเบิ่งเห็ดหูหนูมันเกิดจังสี่เด้อจ้า เกิดน้ำขอนแบบนี้นะคะ โอ
นี่ขอนหนึ่ง
้ มีอีกบ่
นี่
โอ้ค่ะมาเบิ่งอีกค่ะมาเบิ่งค่ะเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งเห็ดเมืองนอกค่ะเห็ดหูหนูค่ะ เป็นจังสี่เด้อค่ะเด้อเขาป่าแบบนี้แหละ นี่เบิ่งเบิ่งเห็ดหูหนูค่ะ โอ้ อันคุณน่ะเพียบเลยนะคะ
ตีถุง
สี่ถุงค่ะสี่ถุงค่ะ
อ่า อาจะเก็บเห็ดนะคะเห็ดหูหนูค่ะเพื่อนเบิ่งเบิ่ง
เอาตัวใดก้อนตัวนี้บ่
เอาโลดเออ
โอ้ย
โอ้ย
ยังอ่อนๆอยู่
เป็นตาแซ่บเนาะต้มจืดเห็ดหูหนูเนาะ
ได้ดาก เพื่อได้ดากเท่าละคนเนาะ
ถุงมือก็บ่ได้เอามาบัดนี้
โอ้ยมึงเนี่ยพุ่นน่ะ เห็ดหูหนูค่ะ เป็นครั้งแรกนะคะมาอังกฤษได้เก็บ
เอาตีถุงตีถุง
สี่ถุงแล้วค่ะ
หูหนูอ่ะตีถุง
ถุง
มีหอนยาสูบด้วยค่ะเด้อ
ตีถุงก็หมายความว่าคลี่ถุงนะคะ
ตีถุงก่อน อู้แม่ร่วง
อุ้ย
มีอยู่สุหม่อง
อันนั้น งามไม่หัก
สวยๆด้วย
สวยสวย
เอาพ่อได้แกงเอาเจาะก็พอแล้ว
อืมดอกงามอ่อนเนาะ
เอาตัวคุณก่อนเอาตีใส่ถุง
ไปอ่ะ พี่พี่เบียร์เอาพี่บี
สี่ถุงสี่ถุง
ตีถุง
นี่ตีถุงนะคะอุปกรณ์ก็ง่ายๆค่ะ
เดี๋ยวต้มจืดนึงแล้วต้มเอาไปต้มนี่
อ่าอ่า
โอ้จะว่ามันเน่าแล้วเนาะ
อ่านะคะ
นี่ไปเก็บเอาจังซี่
ยกเป็นตากล้องนะคะเมื่อนี้เพื่อนๆเก็บให้
เอ๊ะ
เห็นบ่ค่ะ วิธีเก็บเห็ดหูหนูนะคะหุ่นเกิดในตัวค่ะเพื่อนๆ
พนักงานเก็บเห็ดเด้อมื้อนี้
พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เป็นพนักงานเก็บเห็ดค่ะไทยอีสานสาวไทยอีสาน
ไทย
เอองาม
เก็บเห็ดค่ะ
อีสาน ไป
ยกกี้สาวดอนพาเพิ่น เป็นตากล้องค่ะ เป็นตาพี่บีเก็บค่ะ
เด้อเก็บเห็ดเด้อค่ะเด้อ
อ่าพี่บีพี่พี่บีส่วนเก็บเห็ดค่ะ
เก็บเห็ดนะคะ
อืม
บ้านเฮามีบ่ล่ะบ้านเฮา
บ้านเฮามีบ่ฮื้อเห็ดหูหนูแบบนี้ฮื้อ น่าสิมีเนาะคุณบีเนาะ
อืม อืม
ดีใจหลายค่ะเพื่อนๆ
พุ่นน่ะเห็นไหม
พี่แม่พี่น้องใส่เบิ่งพี่บี
เห็นไหม พุ่นน่ะ
อู้ยอ่อนคักเนาะเอองามงาม
ยังงามเลยอือ
พี่บีเอาเหนียวอีก
งาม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  มาเด้
เนาะ
อเก็บเห็ดเด้อค่ะเด้อ
เจ้าป่าเจ้าเขาขอแหงขอเห็ดไปกินได้เด้อจ้าเนาะต้องขอเพิ่นเนาะพี่บีเนาะเฮา
จ้า จ้า
วิธีเก็บเห็ดดึงเอาเลยค่ะ แล้วเขาก็มีถุงนะคะใส่โอ้ยสะอ่อน
อ่อนหลายเห็ด
นี่พี่บีมีอีก
เอาว่าพ่อกินแล้วบ่พ่อได้กลับแล้วบ่
พี่บีบอกกลับเถอะยก
ว่าพ่อได้กลับแล้วบ่นี่
ไปถ่ายดอกไม้ก่อน
เออ โอ้นั่นน่ะอยู่หม้องนึงอ่ะ
ใส่
โน่นๆๆๆยกอยู่ข้างหน้าย่างไป
มึงไหนพี่โอ้พี่บีนี่อีหลี
นั่นน่ะ เออ
มาหนูจะเก็บบ้าง
เอาเก็บเอาเก็บเอา
นี่บ่
เออ
โอ้ยพี่บีมันก็จืนแท้
บ่แม่นมันเน่าเลยมันมันเฒ่าแล้วบ่
โอ้ยพี่บีมันมันมันบ่งามไหม
พู้นน่ะพู้นน่ะค้อนพู้นน่ะ
ใส่ใส่เออพี่บีมา โอ้
อ้าวน้องยกเก็บเห็ดเด้อค่ะเด้อ
เก็บเห็ดลิเวอร์พูลมาเก็บเห็ดค่ะ
แต่งตัวเต็มยศ
เตรียมยศเลยค่ะลิเวอร์พูล
พี่ซี่บอก
ลิเวอร์พูลพี่อะพี่บี
เอาเก็บเอาเก็บเอา
ขามาพี่ขามาทางพี่พี่บีมาทางพี่
พี่บีไปทั้งพูนเออ
เก็บเอาเก็บเอาผู้ใดท่านใด
นี่จ้ะ ใช่หาน้องนะเด้อ
จ้า
พี่เดี๋ยวน้องเก็บให้
เออ เก็บเอาเลยเก็บเอาเลย
บอแล้วว่ากิน
คือว่าบ่กินของแซ่บ
บ่มีหมองไว้ กินอยู่แต่บ่ให้เจ้าเจ้าอุตส่าห์มาไกล
บ่เป็นหยัง
ของก็ซื้อมาฝากน้องเต็มเลย
บ่เป็นหยัง
ไหนน้องนกมึงได้อีก พี่บีมาตามน้องมาพี่บี โอ้พี่บีบังเสานี่ นี่
อ๋อ พุ่นน่ะ เกิดอยู่สมองสุแก้วโลด
เนาะ
อืมพุ่นน่ะเสาทางหลังก็มีพุ่นน่ะ
ใส่ใส่
พุ่นน่ะตอพุ่นน่ะ
เพี่ย
เออ
โอ้หลายคักเห็ดหูหนู โอ้
โอ้
ไอ้ย่าน้ำ โอ้
ป๊าดพุ่นน่ะข้างหน้าพุ่นปู๊ดเต็มเลยพุ่นน่ะ
ใส่พี่บีพุ่นน่ะบ่
พุ่นน่ะอู้ป๊าดเต็มขอนเลย
โอ้ยพี่บีงามงาม
เออ
มาเอาถุงมาให้น้อง โอ้พี่บีอันนี้หลายคัก
หลายยังวะ
โอ้ลงเลยค่ะเพื่อนพี่น้อง
โอ้นี่ก็แมน เออเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ก็แมนเดี๋ยวเอาทางนี้ก็
พี่บี เห็นอยู่พี่
เดี๋ยวเอิ้นกล้องเอา
โอ้ยพี่น้องมาหลายแท้ เอ้า อุ้ยคุณนะคะ
เห็นบ่พุ่นน่ะ
เต็มถุงละ
โอ้แดงจะไวจะไวอยู่
โอ้ยงามครับ
เออ
โอ้ยพี่บีหลายคักเลย เอาแต่ดอกงามๆมาเนาะ โอ้ยดอกเอาตอแอแตะ
ป๊าดโถ
ตกตกซะเนาะ
อืม หมุนป้าหมุนเมี่ยง
พอสิออกได้บ่พี่บีว่า
ลิเวอร์พูลออกป้าบ่ได้ค่ะลิเวอร์พูลค่าน้ำค่ะตอนนี้
โอ๊ย
ลิเวอร์พูลเต้น
โอ๊ยโอ๊ย
ลิเวอร์พูลของน้ำแล้วค่ะ
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยเห็นส่งไปเปื้อนเบิดพอจะไปซัก พี่พี่ เขาเก็บแล้ว
เอา ลิเวอร์พูลติดน้ำแล้ว
นานี่ก็จะเป็นนาเก็บเห็ดหูหนู ที่ประเทศอังกฤษค่ะ ก็ เป็นป่าที่ยอกกี้ เคยมาเดิน สมัยดอกบลูเบล ลากะถ่ายคลิปเลี้ยงงัวนะคะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ค่ะ มีเวลาว่างก็ได้ได้เดินมากับเพื่อนๆนะคะ เอาบรรยากาศสวยๆในป่า ของประเทศอังกฤษ ที่ยกอาศัยอยู่นะคะมาฝากเพื่อนๆ ถ้าเป็นบ้านเฮาก็ใกล้จะช่วงฤดูแล้งคือ ช่วงฤดูใบไม้ร่วงไปแล้วนะคะ ทางก็จะจืนจืนเข้ามาจืนก็คือแฉะ นะคะ อาจจะเป็นทั้งภาษาไทยแน่ภาษาอีสานแน่นะคะ เพราะว่าเว้าภาษาไทยบ่แข็งแรงเท่าใดค่ะ สวยนะคะ เดินเร็วบ่ได้ค่ะ ถนนมันเป็นจั่งซี้ค่ะ จืดหลายนะคะ ค่ะเพื่อนๆนี่ก็คือป่านะคะ เห็นบ่ค่ะ รอบเลยนะคะ สวยนะคะ ตัวนี้จะเคยเป็นป่าอะค่ะ ดอกกระดิ่งนะคะที่โยกีเคยมาถ่ายนะคะ เห็นบ่ เป็นป่าบลูเบลนะคะ คือดอกกระดิ่งนั่นเอง มื้อนี้ก็จะมาถ่ายนะคะ เก็บเห็ดหูหนู แล้วก็ ดอกไม้สวยๆฝากเพื่อนนะคะ มาในตรีมลิเวอร์พูลค่ะ นะคะ จังใดเพื่อนๆที่ชอบทีมอื่นบ่แม่นลิเวอร์พูลก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่า ทีมไผก็ได้นะคะ ทุกคนเป็น ทีมทุกคนเป็นคนดีหมดค่ะ จักหน่อยก็จะเป็นฤดู ใบไม้ผลิเนาะที่มันเริ่มออกใบขึ้นมา เดี๋ยวจังไหนช่วงนู้นยกกะจะพาพ่อแม่พี่น้อง สุสุคนมาเบิ่งอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ก็เบิ่งตอนใบไม้ ร่วงหมดแล้วเหลือแต่งาคำว่างาก็คือกิ่งนะคะ